คำชะโนดแล้วเหรอคะ นี่มาแล้วนะคะ จิโกะก็มาถึงแล้วนะคะ โอ้ ป้ามาถึงแล้วนะคะ ป้ามาถึงแล้วจ้า ทุกคนก็มาถึงแล้วค่ะ มาจากคำชะโนดแล้วนะคะ ตอนนี้ ป้าก็มาถึงแล้วจ้า เสียงดังมาแต่ไกล แอดมินน้อยมาเหมาอะไรร้านแอนแฟมิลี่ ไปเลย ไปดูกันนะคะ FC นะคะ ป้าแตนก็มาถึงแล้วนะคะ จะไปแอบดูแอดมินน้อยได้อะไร ได้ข่าวว่าใครเหมาอะไรให้แอดมินน้อยเนาะ
75
ไหนใครเหมาอะไรให้แอดมิน
80
โอ้โห
80
มาหายายหมอนหน่อยเลย ยายหมอนคิดถึง ยายคิดถึง
100 อ่ะ อันนี้แถมให้แอดมิน
ยายหมอนคิดถึง
แถมลูก อ่ะ ขอบคุณ FC
มาเร็ว มาเร็ว
มา ขอบคุณ FC ก่อนลูก เร็วๆ ขอบคุณ FC ก่อน ขอบคุณค่ะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ
มา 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 มา
หนูไม่ชอบ
มา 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 มา
ดูกล้องก่อน ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เหมาร้าน
โอ้ หนูไม่ชอบ หนูเปลี่ยนให้
ขอบคุณค่ะก่อน
อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน อ๋อ หนูเจ็บ หนูเจ็บ อ่ะ โอเค โอเค
อ่ะ ขอบคุณค่ะก่อนเลยลูก อ่ะ
หมอนดูหน่อย ให้ยายหมอนกินด้วยไหมเนี่ย
ให้ขนมแล้ว
นี่ นี่แอดมิน นี่ นี่ยายของยาย โอ้ย ยายหมอนจะให้อะไรเนาะ แอดมินน้อยนี่เนาะ โอ้ย แก้มคือแดงแท้เนาะ
หิ้วไปแล้ว
อยากได้หรือเปล่า ใครทำเพ้นแก้มให้เนาะนั่น โอ้ย แก้มมันคือเป็นสีนั่นน่ะ โอ้ พี่หมิวบอกทำแก้มให้ เดี๋ยวเพิ่นไปเอาอันนั้นมาแต่งผลไม้เราจะบอกเพิ่นเด้อ
ไปทางนี้ดีกว่า
แม่คำใสจะแต่งผลไม้ฮะ
โอ้ย ทำไมหน้าแดงเยอะเลย ไปขนมเยอะอะ
โอ้ย ลุงหว่างคือขยันแท้ ไม่เจอหลายวันลุง
มานำกันนี่
ฮะ
มาปัดนำกันนี่
มา มา มาเฮ็ดนำแน่ สร้างภาพเป็นแต่ผู้เดียวหลายเจ้านี่
เอ้ย
สร้างภาพเป็นแต่ผู้เดียวเนาะ ฮะ
เอาจริงนะ ไม่ได้สร้างภาพนะ
เออ ก็นั่นแหละ อย่าสร้างภาพผู้เดียวหลาย ให้ยายสร้างนำแน่
เอาไป
อยู่ซิลุงหว่างสร้างภาพบ่
รอนั่นเฉยๆ
เออ ทำรอลำเนาะ
ครับ
ว่างๆ เราทำรอลำนะคะ FC ไม่ได้สร้างภาพนะคะ ทำจริงๆ
ครับผม
ผู้ใดคอมเมนต์มาว่าสร้างภาพ บ่แม่นเด้อ เฮ็ดเวียกอีหลีค่ะ
ครับ
แต่ยายหมอนบ่ทันได้เฮ็ดเด้อ ย่านเหงื่อออกบ่
คุณยายหมอน
ลุงหว่างดอกไม้สวยจัง
ครับผม ถ้าเรารดน้ำมันได้
อ๋อ อ๋อ กล้องเห็นตัวเองไหมน่ะ โอ้ เอาทีสองเครื่องเลยเหรอ
ครับ
โอ้ ได้ทีสองไลฟ์เลย
ไม่
สุดยอด
ก็เอาไว้อันนั้นถ่ายกับท่าน
โอ้ ดอกไม้ทำไมไปไม่กี่วันดอกไม้สวยจังเลยอ่ะ
มัน
อู้ลุงหว่างขยันเนาะดอกไม้สวยจังเลย FC ยายสมรจะพาไปดูดอกไม้สวยมากค่ะ ปาดไปไม่กี่วันกลับมา ดอกไม้งามงามนะพี่น้องอุ้ยดอกกุหลาบจิ้มมือยาย โอ้ยดอกกุหลาบแทงมือ ยายตกใจเบิด ดอกกุหลาบนะคะ โอ้ยสวนสุขงามแต่เนาะพี่น้องเอ้ย ดอกไม้สวยมาก ตอนนี้นางรำก็เริ่มแต่งตัวรอแล้วนะคะ เราก็แต่งตัวรอนะคะ มารอรำนะคะ ดอกไม้สวยมาก โอ้ยงามอีหลี อันนี้ต้นอะไรนะลุงวาง ชื่ออะไรเนาะวันนั้นยายจำบอกเขาบอกแล้วแต่ยายลืม ชื่อมันเพราะนะอู้ดอกกุหลาบ โอ้โห ดอกกุหลาบสามดอกนี่คืองามคักแท้ ป๊าดดอกกุหลาบพี่น้อง สวยจริงๆ
ผมก็ยังไม่รู้เลยว่า ดอกไม้อะไรนั่นน่ะ
เหรอ แต่มันสวยมากนะจำชื่อไม่ได้อะ ตอนเขาบอกอะจำได้ แต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว สมองไม่ดีนะ FC นะคะ สมองไม่ดีก็จำไม่ได้ ดอกไม้สวยมากคลิปแรกของวันนี้นะคะ ปู่จ๋ามาถึงแล้วปู่ เดี๋ยวไปส่องปู่ก่อนนะคะ ปู่จ๋าลูกมาถึงแล้ว ไปหาปู่ก่อนเนาะ FC พาไปหาปู่กับไปหาแม่โสระพีด้วยจัง เรื่องฝากก็งามงามเด้อค่ะ เรื่องฝากก็ยายสมรผู้ใดงาม หนาประเดถ้าแป้งเด้อหนามั่นมั่นเด้อนี่ หนามั่น ถ้าตั้งแต่ตี 5ผุนแป้งก็ได้ เลยนะคะ ไอพระเจ้าจอด สวยมากเลยนะคะ ปู่จ๋าสวัสดีค่ะ ปู่ลูกกลับมาแล้วเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้ลูกคลิปลูกปังๆนะลูกกลับมาแล้ว ขอให้ปู่ดลบันดาล คนทั้งโลกมองเห็นคลิปลูกด้วยนะคะ ปู่ ลูกกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีปู่ค่ะ สวัสดีค่ะสามสาว สวัสดีสามสาวค่ะ โอ้กำลังกินเลยอุ้ยสวัสดีลูก โอ้วันนี้รอรำเหรอลูกอย่าพึ่งลูก วันนี้นาเดียทำไมสวยจัง ใครกรีดตาให้หนู
ทำเอง
อุ้ยทำให้ยายมั่งเด้อ อุ้ยทำไมหนูแต่งหน้าเก่งจัง แล้วทำไมหนูไม่เห็นแต่ง ให้น้องสวยอยู่คนเดียวหนูทำไมไม่แต่งมั่งอ่ะ น้องตองแต่งหรือเปล่าแก้มสีชมพูนี่ แต่ตาไม่ได้กรีดเหมือนนาเดียใช่ไหมลูกโอ้ชุดเขา เอาชุดหนูไปตัดใหม่เหรอ น้องตองก็ทำผมสวยนะคะสีตอนนี้ผมก็ยาว แล้วผ้าถุงแล้วลูก ให้มันแคบลงใช่ไหม สามสาวนะคะนี่ สามสาวกำลังรอลำนะคะ
โอ้โห ตอนนี้เรามาถึงลูกสาวแล้วลูกคิดถึงแม่ไหม
โอ้โหแม่ถามว่าลูกคิดถึงแม่ไหม้
โอ คิดถึงแม่ไหมมาหอมแก้มหน่อยเร็วโอ้ไม่
โอ้โหแม่กับลูกเขาไม่เจอกันกี่วัน
ได้อยู่หลายวันเลย
กี่วันถึง3-4 วันไหม
จริง ไหน
โอ้โห
หอมแก้มเลย
เอ้ยลืมติดติด <laughs> ยายจะรู้เลย ลูกยายเขาจะชอบพูดคำนี้นะแม
ไม่ติดหอมยังไงไม่ให้ติด
่ เออไม่ติดไม่มีลูกไม่มี
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดเลยใช่ไหมเติม
เออไม่มีเลยอย่า
ไม่มี
ไม่ม
โอ้อะกอดแม่ก่อนกอดแม่โอ้กอดแม่เร็ว
ี
เดี๋ยวคืนนี้ไปกินกุ้งนะลูกนะ
ลูก นี่คู่แฝดอันนี้
ร้านครัวคนปูน
คู่แฝดรักกันมากนะคะ
ยายราตรีอ่ะทำไมไม่ใส่กระดุมนะคะลูกกระดุมหลุด ไปใส่กระดุมไป
หนูไม่ใส่เข็มกัดมาลูก
ก็ไปทุกคนนะคะ
ไปไหน
ไปหมดค่ะลูก
ไปไหนคะอ๋อตอนเย็นโอเคโอเคโอเค ว้ายหนูอย่าถ่ายคลิปอยู่อย่าทำแบบนั้นลูก ถ่ายคลิปอยู่ลูกสาว
นี่นะคะก็มาก็คิดถึงลูกกอดลูกแล้วนะคะวันนี้นะคะ
ลูกสาวหลานสาวถ่ายคลิปอยู่ลูกเอ้ย
ถึงลานหลวงปู่แล้วนะคะ
เหลืออีก1 วิ ไปเอาตรงไหนลูก
ไม่ ได้อยู่หลายวันเลยนะคะจ้ะ
ใครมาให้ หนูหนูตอง ใครมาให้ลูก
นี่นะคะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ใครมาให้ลูกโป่ง
ที่ เขาเรียกว่าสนับสนุนขนมให้กับน้องแอดมินน้อยนะคะ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
ได้มากอดลูกแล้วก็มีความสุขนะคะ
กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะปู่จ๋ามาถึงแล้วค่ะสมรชาแนลนะคะมาถึงแล้วนะคะ
เย็นนี้นะเราก็จะมีนางรำ ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะที่
แม่โสระพี่ลูกมาถึงแล้วนะคะ
อวยพรให้กับคุณแม่ราตรีนะคะ ที่เดินทางมา
เดี๋ยวแม่ราตรีกำลังเดินทางมาเราก็จะรำให้แม่นะคะปู่จ๋าขอให้คลิปนี้ปังๆนะคะดังๆนะคะปู่จ๋าลูกกลับมาแล้วค่ะ ปู่จ๋ากลับมาแล้วจ้าขอให้คลิปนี้ลูกปังๆนะคะ ย้อนแสงนิดนึงนะคะ FC นะคะ เพราะว่าหน้ามันเต่งตั้งแต่ตี 4ตี 5พุ่นเด้อหน้าข่อยก็ได้ แต่งไว้แต่โดนคัก แดดย้อนแสงนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้นะคะ โอเค อยากได้เสียงตรงนี้นะคะ สวยมาก ย้อนแสงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะสวัสดีค่ะ